โอ้ my god
นุบ
ไปแล้ว
นุบนำเลย
มา
อ้านั่นไง
เฮ้ย เอาแล้วไง
โอ้ what
jump scare jump scare อีกแล้วเว้ยต้องวาย
Help
มันเปียกไปแล้ว เราก็วิ่งเลย โอ้โหควงสว่าน จริงๆวิ่งไม่พ้นนะ สวัสดีครับ น้องๆ กลับมาพบกับพี่นูปในช่อง DooNoob นะ คลิปนี้เราจะมาเล่นเกม obby กัน ซึ่งเป็นเกมที่มี jump scare ให้น้องๆได้ตื่นเต้นกันอีกแล้วครับ พี่ส้มจุก
สวัสดีครับเกมชื่ออะไรอ่ะพี่นุ๊ก
Carnival of Terror นะ จริงๆมันคือการหนีหนีออกจากสวนสนุกที่เป็นสวนสนุกอันน่าสยดสยองนั่นเองเนาะ
อ๋อ
อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน เกมนี้ก็มีคนเล่นเยอะพอสมควรทีเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถของสวนสนุกแห่งนี้นะไอ้ตรงนี้ใคร
นุ๊กนำไปเลย
อ่ะ we have been locked in the abandoned carnival by the evil clown อ่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทันเนาะ โอเค
Let's find a way to escape อ๋อไอ้จิมจิมบอกว่าให้เราต้องหนีตรงนี้แหละไปทางไหนนะเข้านี่เปล่า
โอเค เราต้องหนีนะ เออถังขยะเนี่ย โอ้ ไปไปเข้าเข้าไปในปากเลย
เฮ้ยเข้านี่เหรอ
แวบ
อันนี้เริ่มเกมแล้วนี่ท่าทาง
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ตรงนี้เป็นที่ขายตั๋วเนอะ
เอานะ
แต่ว่าไม่มีคนขายตั๋วเราก็เข้าไปเลยแล้วกัน
ว้าย
ไอ้ย่าเสียงหัวเราะก็ขนหัวลุกแล้วนะฮะ
เสียง
แล้วก็มันเหมือนบ้านผีสิงยังไงก็ไม่รู้นะ เราต้องเดินไปแล้วนั่งตรงนี้ได้ไหม
จากที่ตรงเนี้ย
อ้าว มันไม่ใช่ มันนั่งไม่ได้ ต้องเดินเข้าไปเลย แวบ ตรงนี้คืออะไร โอ้เป็น
โอ้ต้องโดดต้อง checkpoint หนึ่ง
โอ้ my god
นุ๊ก
ไปแล้ว
นุ๊กนำเลย
มา
อ้านั่นไง
นั่น
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมเหมือนเดิม
นี่โชว์ความอ่อนอีกแล้วนะ พี่ส้มจุกเนี่ย อ่า
อ๋อมัน
มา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 
ไม่ได้แล้วเดี๋ยว
นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น
เออ
เป็น เป็นความอ่อนอันมีเสน่ห์นะครับ แวบ
<laughs> พี่ส้มจุกไม่ถนัดไม่ถนัดแนวนี้จริงๆนะครับ
นี่ โอ้โห ดูดูซิมัน มันมีใบไม้ร่วงมาเต็มไปหมดเลย มันดูรกร้างวังเวง อ้าว หล่นไปไหนแล้ว หล่นนี่เหรอย่า
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรา
สงสัยวันนี้
นำไปก่อนแล้วกัน แวบ
อ๋อ
ตอนนี้เรา เฮ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ย
มา
ไอ้ย่า มัน มันเหมือนปากของอะไรสักอย่าง เหมือน เหมือนหนอนน่ะ หนอน หนอนทะเลอ่ะ นะถ้าใคร
ลูกโป่งนี่เจาะลูกโป่งนี่เจาะได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันมาลอยเข้ามาเนี่ย
อุ้ยเจาะเจาะแล้วมา
นะ ถ้าเกิดใครเคยดูไอ้เลื้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลื้อยทะลวงสองหมื่นโยชน์นี่ปากแบบนี้เลย
นุก นุกไปทางไหนเนี่ย
ลงมาข้างล่าง
โดดข้าม
กระโดดลงมา
ลงมาข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่นุกเจอนี่ไหมลูกโป่งอ่ะ
เมื่อกี้เห็นมันลอยลอยอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ย
เนี่ยเนี่ยข้างล่างมันปุ้งมันก็เป็นรูปดาวขึ้นมานะ
เนี่ย แวบ ไปลงไปตอนนี้ เราอย่าหล่นไปในปากนั่นแล้วกันนะ ไม่อยากไปเป็นอาหารของ ไอ้หนอนทะเลแล้วกันเรียกว่าหนอนทะเล เฮ้ย
อ๋อนี่ครับ อันนี้เดินได้ใช่ไหม
แวบตอนนี้เราก็หล่นมาตรงนี้ มาง่ายๆพี่ส้มจุกมาตามมา แวบบอก quickly through here look like some kind of
อ้า
boiler room
ว
โอ้โห สังเวยทุกด่านเลยนะฮะพี่ส้มจุกนี่สังสังเวยชีวิตทุกด่าน
ไม่มันเป็นมันเป็นเรื่องเทคนิคส่วนตัวนะ
<laughs> โอเค
อันนี้เราต้องยอมรับว่าสู้พี่นุ้ไม่ได้
โอ้โห ดูดูนั่นมานู่นละมาเร็วๆมาลุ้นกัน
ดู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 ตอนนี้ต้องผ่าน
นะ นะ
แล้ว
อ่ะอ่ะ
พี่นุ๊
แวบ
กช่วยด้วย
โอ้โห นี่เห็นกันจะๆนะครับ ขอเข้าไปดูข้างในกันก่อนนะ
อ่ะ
โอ้ข้างในก็ค่อนข้าง
พี่นุ๊กตามไปก่อนเลย
นี่ มีท่อแก๊สซึ่งติดไฟด้วยนะพ่นออกมาเราก็ต้องวิ่งหนีไป แวบโอ้ย โอ้ย เผาหน้าดำเลย ไป แวบ อื้อหือมันแรงจริง นะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้ว อยู่ตามท่อนะ ปึ๊บ ดูแล้วก็ไม่ได้ยากนะพี่ส้มจุก ตามมา เป็นอะไรที่ เล่นได้เรื่อยๆนะ แวบ ตอนนี้เราก็มาถึงอีก checkpoint นึงแล้วนะครับ อันนี้คือใคร
อันนี้คือต้อง อ๋อมันจะมีจังหวะบุกเหรอ
โอ้ มาแล้วมาแล้ว ระวังเผาหน้านะ
โดนแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้โห
ลองเทสดูไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้ยอย่า นะ นั่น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  มา ตามมาครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้ มี มือ
อ้าว
ยื่นมาจับซะด้วย แต่เราก็ไม่อยากให้จับนะ เราเอาชีวิตรอดดีกว่านะครับ อย่าไปทำอะไรเสี่ยงๆสำหรับ กับชีวิตเราเลยนะ แวบ นี่ผ่าน checkpoint มาแล้ว พี่ส้มจุกก็กำลังตามมานะ อยู่ไกลๆตรงนั้น ทำให้เรารู้สึกไม่เหงานะครับ มีพี่ส้มจุกเดินอยู่ข้างหลังเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
อ่า เราก็กระโดดข้ามไป
เรา ใครเป็น สายอ่อนเหมือนพี่ส้มจุกเราก็ต้องหัดเล่นทุกวันทุกวันอย่างนี้นะครับมันจะได้เก่งขึ้นนะ
อ่า ถึง checkpoint แล้ว ตามมา
อุ้ยมันมีมือออกมาจับเราด้วยแหละเพิ่งเห็น
มา โอเค แวบ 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 เราลุยเข้าไปที่ประตูก่อน
เออว่ะ
มันเป็น เครื่องยนต์กลไกของ สวนสนุกแห่งนี้นะ ที่เราจะต้องหนีออกมา แต่ว่าตอนนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนี้เลย
เฮ้ย กดผิด
แวบ กำลัง กำลังออกมาข้างนอกแล้วครับ ขึ้นมาสู่จุดสูงสุดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีคนด้วยอ่ะ วิ่งอยู่ตรงนั้น โอ้โห
พี่ส้มจุกหรือเปล่า
เขาบอกให้ไปที่ Ferris Wheel ก็คือชิงช้าสวรรค์ข้างหน้าเนี่ยนะ โอเค ตอนนี้พี่ส้มจุกก็มาถึงนี่แล้วนะ เรารอพี่ส้มจุก แล้วเราก็ไปกันต่อนะครับ ปึ๊บ อ่า กระโดดขึ้นมาตรงนี้ เขาบอกให้ไปที่ชิงช้าสวรรค์เหรอ มันมีอะไรเหรอ เฮ้ย
Run.
เอาแล้วไง
โอ้ what
jump scare jump scare อีกแล้วเฮ้ยต้องวาย
เฮ้ มันมาทำไมมาทางครับ
โอ้แม่เจ้า
ช่วยด้วยไปตามพี่นุไปแล้วเฮ้
นี่ คือมัน มันมาแบบไม่ให้เราตั้งตัวเลยนะ เดี๋ยวเราต้อง
เรียบ ร้อย
ต้องดูก่อนว่าเราจะไปทางไหน
บันได
แอบบันไดใช่ไหม
ต้องขึ้นบันไดขึ้นบันไดกลางใช่ไหม
นี่นี่ เราเราต้องเอา เราต้องเอาถังขยะบล็อกกันไว้แวบเราไปขึ้นบันไดให้ได้นะ
วนอ้อมแล้วขึ้นบันไดใช่วนขึ้นอ้อมอ้อมขึ้นบันได
เอ อ
เอ้ยไม่ใช่ขึ้นต้องขึ้นชิงช้าต้องขึ้นชิงช้า
เฮ้ย ว้า ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว โอ้โห แล้วคราวนี้ต้องไปลงตรงไหนแล้วเนี่ย เสียวมากเลยนะครับ เมื่อกี้โดนไปทีหนึ่ง
โอ้โห จังหวะไม่ได้
ไปยังไงต่อ
เอามาเอาใจช่วยพี่ส้มจุกด้วยนะครับโดนอีกแล้วครับพี่นุ๊ป
อืม ตอนนี้
เอาพี่นุ๊ปไปล่อดีกว่า
พี่นุ๊กกำลัง นี่นี่เจอแล้วเจอเจอทางลงแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ได้ checkpoint แล้วนะ แม่มี jump scare แล้วเกมนี้แวบเป็นทางเดินไม้ที่อยู่บนที่สูงนะ เดี๋ยวเราก็ลองก้มไปดูพี่ส้มจุกดูซิว่าอยู่ตรงไหน
ไม่น่าเห็นนะเพราะว่ามันตัดฉากมาแล้วไม่น่าเห็น
เห็นอยู่เท่านั้นน่ะ กระโดดอยู่นั่นน่ะ
เหรอ
อ่า
เราต้องจังหวะกันขึ้นขึ้นไอเนี่ยไม่ทัน
ปึ๊บ ตอนนี้พี่นุ๊กก็นำมาแล้วนะครับ
เฮ้ยมันกระโดดขึ้นตามได้ด้วย
มาได้ ได้มันกระโดดขึ้นตามได้ครับ เราต้องรีบกระโดดขึ้นช้าสวรรค์เลยนะ
ไม่ไม่คือกระโดดขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วมันก็ขึ้นตามชิงช้าสวรรค์มาด้วยอ่ะ
เฮ้ยพูดไปเล่น
โอ้
เลอ
เออ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้พี่นุ๊กเจอใคร There only a way down เขาพูดว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง อ่า Hop onto the drop light โอ้ให้เป็นขั้นๆลงไปใช่ไหม โอ้โห เราจะไปทางไหนแล้วเนี่ยแป๊บทางนี้เลยแล้วกันปุ๊บ เฮ้ย ยังไง โอ้โห คือสวนสนุกครับวืบอื้อหือ
เทมโปมันต้องอ้อมนี้อย่างเดียวเลยนะเทมโปนี่คือไม่สามารถที่จะดึงอะไรได้เลยต้องอ้อมไกลๆไปเนี่ยแล้วก็รอมันมาปึ๊บ
โหหยองมากอะหยองมากอะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรอพี่ส้มจุกตรงนี้นะ อ่ะ
ไปฟ้องเลยพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วโอ้โห ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวนี้พี่ส้มจุกเริ่มพัฒนามีพัฒนา โอ้ย
เกมนี้สนุกนะเนี่ย
เอาแล้วนะ เอาป้าย นี่เราต้องแบบ
มันมีมันมีสามมันมีสามอันเนาะแล้วว่ามีสองอัน
นี่ มันต้องวิ่งแบบนี้ วิ่งเลยครับ ไม่ต้องกระโดด
ต้องกระโดดแล้ว มองมองพี่นูไปแหละพี่นูยืนมองอ่ะ
เนี่ย
กดดันเอาใหม่สิ
โอ้โห อ่ามาเจอ checkpoint อีกอันแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นลูกตุ้มนะ นึกถึงอินนาโจนขึ้นมาทีเดียว
อินเดียนาโจนน้องน้องจะรู้จัก
เวฟปัง เรียบร้อยครับ เกต jump skill not มา
น้องๆจะรู้จัก โอ้ย
วืบ
น้องๆจะรู้จัก
วืบ โอ้
อินเดียนาโจนน้องๆจะรู้จักไหม
ย โดนอีกแล้ว มุมนี้มันหลอกตานะ เดี๋ยวเราต้องเดินแบบตะแคงข้างไปเนาะ แวบ อ่า อย่างนี้ปึ๊บ เฮ้ย ผัว โอ้ย
Three weeks later.
ที่เพิ่งเหวี่ยงไปนี่กระโดดเลยนะครับปึ๊บแหมไม่ผ่านแล้ว มาเร็วไม่ต้องจุก
อ๋อต้องต้องต้องกระโดดตรงกลางใช่ไหม
ใช่ คือพอมันเหวี่ยงผ่านหน้าปุ๊บเราวิ่งเลยทันทีครับ
โอเค
ต้องอาศัยจังหวะแบบเร็วจริงๆเนาะ อ่า โอเค
ผมไม่มีพี่นกแย่เลยนะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ยอ่านี่คนบอกว่าอะไร
สวัสดีครับ นี่เขา เขาชื่อจิมเขาบอกว่า what is this a portal only อ่านไม่ทันแล้ว
อ่ะ มา มาใหม่ มาใหม่ enter
What is this a portal only one way เอาออกมีทางเดียวที่ต้อง
only one way to find out ก็คงต้องเข้าไปแต่รูนี้แหละ
ลองดู
ไป โอ้โห
ว้าว
ตด นี่สวนสนุกเหรอเนี่ย ทำไมมาดูสยดสยองอย่างนี้เนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
ทุก
ตาย
มันขี่ไปอ่ะ
เออ เอาใหม่
พี่นุ๊กมันโดดเร็วๆแล้วก็โดดตามมั่งนึกว่ามันจะไปได้เลยนะเนี่ย
แวบ
มันมีจังหวะ ที่
เฮ้ย ดู <laughs> เกือบ โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย มีอะไรโผล่ๆเข้ามาด้วย เอ้า ถ้าโดนแล้วจะร่วงไหมเนี่ย เฮ้ย ข้ามมาแล้วนะครับ ตอนนี้ข้ามมาแล้ว ปึ๊บ อ่า ตรงนี้ก็เป็น
เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้โห
ตะแกรง
สุดยอด
เฮ้ย มัน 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 มันหมุน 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 เราต้องอาศัยจังหวะที่มันกำลังหมุน ไป ปึ๊บ
อ้าว มองมองดูพี่นุ๊ก้อีกแล้ว
โอ ย โอ้ย checkpoint อันต่อมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรา โอ้ต้องกระโดดไปทางท่อเล็กๆนี่เหรอ ข้างๆ ปึ๊บ อ่า พี่ส้มจุกถึงไหนแล้วครับ เฮ้อ โอ้ย พี่นุ๊กเกือบตายหลายทีแล้วนะ
อุ้ย มัน
แอบ แอบ แอบส่องพี่ส้มจุกจากตรงนี้ก่อน
มา
น่าจะโดนไฟบรรลัยกันเผาอยู่นะ โอ้โห เสียงภูเขาไฟระเบิด เฮ้ย นี่สวนสนุกหรือมันนรกเนี่ย ฮะ
เป็นสวนสนุกที่แลกด้วยชีวิตเข้ามาเล่นเลยนะเนี่ย
<laughs> โอ้โห ใครจะมาเล่นเนี่ย ขออนุญาตกลับบ้านนะ มันไม่ ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย มัน มันน่ากลัวเกินไปนะ
<laughs> จะมีกลับหน้า
The yellow fire
จะกลับ จะมีกลับ มีหน้ากลับเอามาดูไฟ อ้าว ผ่านเฉยเลย
อ่า The yellow fire will make you run
ผ่านเฉยเลย มัน
really fast อ๋อ
อ๋อ อ๋อ ไม่ผ่าน
เขาบอกว่าถ้าเราทะลุประตูนี้เข้าไปเราจะวิ่งเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยจังหวะ
ต้องตั้งโอ้โฮ
กระโดดให้ไว
ต้องวิ่งเร็วด้วยเหรอ
มันมัน
แล้วพี่ส้มจุกจะผ่านไหมเนี่ย
มันบังคับวิ่งเร็วเลยล่ะตรงเนี้ย
ไปรอบหนึ่งรอบด้วยผ่านแน่นอน
นี่เดี๋ยวพี่นุ๊กไปดูปึ๊บกระโดด กระโดด กระโดด เอ้ยมันมันด่านนี้มัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห วิ่งไฟไฟแลบเลยครับไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยด่านนี้มันด่านนี้มัน โอ้โห
เหรอ
แล้วก็
ตามไปเดี๋ยวตามไป
แล้วก็กลับมาเป็นภาวะปกตินะครับ ตอนนี้เราก็คิดว่าเราน่าจะทิ้งห่างของพี่ส้มจุกมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ พี่ส้มจุกยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยเห็นไหมน่ะ ตัวเล็กๆนั่นน่ะ อ่า ขอให้ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะครับ ตอนนี้พี่นุ๊กก็ขออนุญาตเข้าไปสำรวจข้างหน้าก่อนนะ จะได้กุยทางไว้ให้พี่ส้มจุกได้หนีอย่างสะดวกสบายมากขึ้น นี่เรามาตรงนี้เราก็แอบดูได้อยู่นะพี่ส้มจุกกระโดดเอ้าตกไปตรงนั้นแหละ
เลย
The blue fire will make you jump higher โอ้ถ้าเราเข้าไปตรงนี้เราจะกระโดดสูงขึ้นอีก
คิดว่า
เอ้าเอาลองดูสิปึ๊ดเข้าไปแล้ว บึ๋ง โอ้โห กระโดดสูงจริงๆด้วยนะครับ แวบ เฮ้ย เหมือนจะไม่ถึงลงมาก่อน แวบ ฮึบ เรียบร้อยนะครับ พี่นุชลงไปเรียบร้อยแล้ว
ลงนี่คือผ่านใช่ไหม
อ่ะลงนรกครับ ไปใหม่ชแวบ อึ๊บ อื้อหือกระโดดได้อย่างรวดเร็วจริงเราก็จะเจอด่านวิ่งเร็วอีกแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยอ่า
เดี๋ยวพี่นูไปรอที่จุด checkpoint ได้เลย
เรียบร้อย โหดใช้ได้ทีเดียวนะอ๋อมันต้องแบบกระโดดตรงปลายๆเลยนะอึ๊บ อย่างนี้ อึ๊บนั่นแน่ เฮ้ย เฮ้ย กระโดดลงปล่องไฟ ปล่องภูเขาไฟนะครับ ผ่านเฉย นะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าปราสาทเหมือนจะเป็นบ้านผีสิงนะ เสียวๆแล้วอ๋อ Scary Steel Trap into the Carnival นะอ๋อเดี๋ยวตรงนี้เรารอพี่ส้มจุกกันก่อนดีกว่า เพราะว่าพี่นุ๊กรู้สึกว่าเหมือนขนแขนมัน stand up มันขนลุกอะนะ หาเพื่อนเข้าไปด้วยดีกว่า
รอก่อน
ตอนนี้พี่ส้มจุกก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
โอ้โห โอเคเราจะไป
ขอโทษ ขอโทษพี่นูปด้วยที่ต้องให้รอนะครับ
ลุยกัน
มาเราลุยกันต่อครับ
อ่า โอเค เราเรา เราต้องรอเพื่อนนะ ต้องไปเรื่อยๆนะ เราต้องรอเพื่อนไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าข้างหน้ามันมีอุปสรรคที่เราอาจจะต้องช่วยกันฟันฝ่าไว้นั่นเอง แวบ
อุ้ย
เฮ้ยสยองไหมวะเนี่ย
น่ากลัว เอาแล้ว
อ่ะเข้ามาครับตอนนี้เจอแสงส้มๆ เอ้ยม่วงๆ
นี่ไง ลองเทสให้ดู
โอ้โห
ต้องโดนไปปลาย
<laughs> ตายกันอย่างนี้เลยเหรอ นี่ ดูนี่ ดูนี่ อืม พี่สมจุก เฮ้ย ทำไมมันเล็กลงเรื่อยๆวะเฮ้ย
ๆอุ้ย ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตอนนี้
มันต้อง
พี่นุ๊กถึงปลายแล้วนะครับ พี่ส้มจุกตามมาเร็ว ตรงนี้เป็นด่านที่เหมือนจะมีประตูข้างหน้าเป็นปริศนาเราจะต้องยังลุยไปยังไงดีล่ะ ลองดูซิว่าตรงนี้มันมีกับดักนะระวังนะเหมือนกับดักหนูเลยกับดัก
ขออยากอยากรู้ว่าไหนตรงนี้เป็นไง ตายจริงๆด้วย
เรียบร้อยครับ
ห้ามโดนแม้แต่นิดเดียวนะครับ
อย่าได้ลองกับความตายนะ <laughs> โอ้โห
<laughs> โอ้ย
จริงๆมันวิ่ง
ติดหาง
มันวิ่งได้นะเนี่ย
ต้นหาง ต้นหางครับ
สบายๆครับ ตอนนี้พี่นุกก็มาถึงปลายทางแล้ว วิ่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องกระโดด
ต้องกระโดดครับ
เฮ้ย
ติดหาง
เหมือนมาอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นอะไรลายลายตายังไงก็ไม่รู้เนี่ย ใครเมารถเมาเรือนี่ต้องระวังด่านนี้นิดนึงนะครับปึ๊บเฮ้ย ว้ายังไงล่ะเนี่ย ด่านนี้ แต่ลองลองวิ่งดูสิ
เฮ้ย ไปซ้ายไม่ได้โธ่
ว้า โอ้โห โหดโหดโหด โอ้ ตอนนี้พี่นุ๊กวิ่งมาเรื่อยๆ ทะลุมาเฉยนะครับ เห็นไหม แหวกมาเป็นทางเลยครับ เราก็ไปกันต่อเข้าประตูต่อไป
สวัสดีครับพี่หนูมาเจอกันอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ ลองดูซิ อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อ มันจะมีไอ้นั่นหล่นมาทับนะ โอ้ ไอ้ตัวนี้มันก็ทำให้เราวิ่งช้าด้วยระวัง โอ้โห กระจายครับ หัวกระจาย แสดงว่ามันต้องจังหวะได้จริงๆนะ ปี๊ดปี๊ด รอนิดนึง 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 มองด้านข้าง มองด้านข้างเนาะ วืบ โอ้โห โหด ตำแหน่งหลอดไฟข้างๆจะบอกเราว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้ไอเลเซอร์นี่หรือยังนะ เมื่อเราพ้นมาแล้วเรากดโดดสองทีเราจะหลุดออกมาได้นะครับ แวบ นะ ตอนนี้เราก็เลี้ยงๆความเร็วไว้ก่อน ปึ๊บ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็โดดสองทีครับ ปุ๊บ อ่า ผ่านนะครับ รอนะครับ รอ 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 รอนิดนึง รอนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ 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 อ่า ผ่านมาแล้วพี่ส้มจุก
หนึ่งสอง
อื้อหือ ด่านนี้บอกเลยว่ามันหินทีเดียวนะครับ พี่นุ้ยจะผ่านนะ ขอเข้าไปดูข้างหน้าหน่อยที่ว่ามันจะเป็นอะไรนะ ก่อนที่พี่ส้มจุกจะตามมา Hop into the roller coaster โอ้โห ต้องขึ้นรถไฟเหาะซะแล้วนะครับ Let's get out of here อ๋อเขาบอกว่าออกจากนี่เร็ว แต่ว่าเราต้องขึ้น roller coaster ไป ตรงนี้มีเพื่อนเราอยู่คนหนึ่ง ทำไมหน้าตาน่ารักอย่างนี้นะฮะ มา ตรงนี้เดี๋ยวเรารอพี่ส้มจุกกันนะครับ จะได้ขึ้นไปพร้อมๆกัน เฮ้ย
มาแล้ว มาแล้วครับ
ยังพูดไปทางขาดคำ
ว่าไงเอ่ย อุ๊ย ขึ้นรถแล้ว
อ่ะ ตามมา ตามมา
โอ้โฮ
เฮ้ย เฮ้ย หลุดจากรางครับ
เสียวไส้
หลุดจากรางครับ แล้วก็มาอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง อย่าบอกนะว่าเรา
เฮ้
ผ่านแล้วเนี่ย
ย โอ้โฮ
ใช่ไหม ผ่านหรือยัง
ไม่รู้ แต่เสียวไส้เลยตอนสุดท้ายเนี่ย ผ่านแล้ว
เอ๊ะ
ไม่ใช่มั้ง
เอ้า
นี่ไงแชมเปี้ยน น่าสนุกจังเลย มีโรลล่ง roller มีสไลดงสไลเดอร์ด้วย
โอเค อ่ะ ถ้างั้นก็
อย่างนั้นเราก็จบคลิปกันก่อน
แสดงว่าเราจบคลิปกันก่อนนะ เดี๋ยวคลิปเนี้ยที่พี่นูบหลุดเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สีสันสดใสน่าเล่นทีเดียว แล้วก็เป็นแนว obby ผจญภัยซะด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่นูปกับพี่ส้มจุกก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องเอาไว้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ